สวัสดีครับพบกับ วิเคราะห์ฟุตบอลนะครับซึ่งวันนี้เรามาชื่นชมผลงานของอาร์เจนตินานะครับแล้วก็มาดูประเด็นร้อนแรงหลังเกมนะครับนี่ก็เป็นภาพล่าสุดที่ ลิโอเนลเมสซี่สวมกอดกับเนย์ม่าร์นะครับ ก็ยุติแล้วนะครับสำหรับลิโอเนลเมสซี่หลังจากที่ พาเข้าชิง ในรายการโกปาอเมริกาเนี่ยสามครั้งเป็นรองแชมป์ทั้งสามครั้งนะครับในที่สุดก็ประสบความสำเร็จครั้งที่สี่นะครับที่พาอาร์เจนตินาเข้าชิงแล้วก็อาร์เจนตินาเนี่ยเป็นแชมป์โกปาอเมริกาสมัยที่สิบห้าของพวกเขานะครับสำหรับพลพรรคฟ้าขาว โดย ประเด็น ที่แอดมินจะนำมาเสนอนะครับก็คือห้าประเด็นร้อนแรงหลังเกมของคู่นี้นะครับหลังจากที่อาร์เจนตินาเนี่ยเอาชนะบราซิลไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับเป็นการยิงของ อังเคิลดิมาเรียนะฮะ เป็น ยิงประตูเดียวประตูโทนนะครับเรียกได้ว่าก็ทำให้อาร์เจนตินาคว้าแชมป์โกปาอเมริกาได้เป็นสมัยที่สิบห้าของเขาแล้วก็ มันน่าชื่นชมตรงที่ไปแข่งที่ประเทศบราซิลนะครับที่สนาม มาสคาราน่านะครับที่จุผู้คนได้ หนึ่งแสน คนนะฮะ ก็อาร์เจนตินาทำสำเร็จแล้วนะครับดีใจด้วยสำหรับลิโอเนลเมสซี่นะครับนี่ก็คือภาพดิเอโกมาราโดน่าที่อยู่บนสวรรค์นะครับก็ยื่นลูกฟุตบอลให้ลิโอเนลเมสซี่สานต่อในการช่วยให้อาร์เจนตินาเนี่ยคว้าแชมป์รายการเมเจอร์ใหญ่ๆให้กับอาร์เจนตินา เราไปดูประเด็นแรกกันหน่อยนะครับท่านผู้ชมประเด็นแรกนะครับที่อยากจะ พูดถึงนะฮะนั่นก็คือฟอร์มการเล่น ของทั้งคู่ก่อนนัดชิงดำ ก็คืออาร์เจนตินากับบราซิลเนี่ย เจ๋งพอๆกันเลยนะครับเพราะว่าในทัวร์นาเมนต์นี่เนี่ยอาร์เจนตินากับบราซิลยังไม่แพ้ใครตั้งแต่ในรอบแรกมาจนถึงนัดชิงชนะเลิศของทั้งสองทีมนะฮะโดยอาร์เจนตินาเนี่ยมี สะดุดอยู่บ้างก็คือด้วยการเสมอกับ ทีมชาติชิลีนะฮะ แต่หลังจากนั้นก็คว้าชัยชนะรวดหมดเลยนะครับแล้วก็ในรอบรองชนะเลิศนั้นพวกเขาก็ดวล ดวลจุดโทษตัดสินกับทีมชาติโคลอมเบียนะครับก็หลุดเข้ามาชิวหลุดเข้ามาเข้าชิงกับบราซิลได้นะครับในส่วนของบราซิลนะฮะ ในรอบสุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่มนั้นครับเขาก็ เบียดชนะ ทีม ที่เรียกได้ว่ามีชื่อชั้นนะครับนั่นก็คือชิลีกับเปรูด้วยการเฉือนวิว หนึ่งศูนย์ ทั้งสองทีมนะครับ แล้วก็ บราซิลนั้นมีฟอร์มค่อนข้างโหดเพราะเล่นอยู่ที่บราซิลเป็นเจ้าภาพนะครับก็เห็นได้ชัดเจนว่า พวกเขาเนี่ยหมายมั่นปั้นมือนะฮะที่จะคว้าแชมป์โกปาอเมริกาให้ได้ ในที่สุดแล้วนะครับทั้งสองทีมก็มาเจอกันในรอบชิงชนะเลิศนะครับซึ่งเป็นทัวร์นาเมนต์ที่ทั้งสองทีมเนี่ยเล่นดีด้วยกันทั้งสองทีมนะครับ ส่วนประเด็นที่สองนะครับนั่นก็คือทีมชาติอาร์เจนตินาภายใต้การคุมทีมของ ลิโอเนล สโครา ลิโอเนล สโคโลลีนะฮะก็มาคุมบังเหียนทีมชาติอาร์เจนตินาเมื่อปี สองพันสิบแปด นะครับโดยคุมทีมต่อจาก เฮอร์เก้ซัมเปาลีนะฮะถ้าหากใครยังจำกันได้ แต่ สไตล์การเล่นของอาร์เจนตินาในยุคของลิโอเนล สโคโลลีนั้นไม่ได้สวยงามไม่ได้เร้าใจนะครับก็คือเน้นของเรื่องผลการแข่งขันนะฮะ ซึ่ง ก่อนที่จะมารับตำแหน่งนั้นนะฮะตัวเขาก็โดนค่อนขอดจากสื่อนะครับว่า ไม่ ไม่เหมาะสมนะฮะในการคุมทีมชาติอาร์เจนตินาเนื่องจากตัวเขาเนี่ย ไม่เคยมีประสบการณ์ในการคุมทีมหรือว่าคุมเป็นโค้ชนะฮะโดยมีประสบการณ์เพียงแค่การเป็นผู้ช่วยให้กับโค้ชเซบีย่าและทีมชาติอาร์เจนตินาเท่านั้นนะครับ ก็ก่อนที่มารับงานเนี่ยโดนค่อนขอดไว้ค่อนข้างเยอะตอนนี้ก็ลบคำสบประมาทได้แล้วนะครับ โดย สโคโลนี่นะฮะก็ค่อยๆทำอาร์เจนตินาอย่างค่อยเป็นค่อยไปนะครับโดยสไตล์การเล่นก็ไม่เร้าใจไม่ได้สวยงามอย่างที่ทุกท่านเห็นนะฮะแต่ว่าตัวเขาเนี่ยเน้นผลการแข่งขันเป็นหลักโดยตลอดสามสิบสี่นัดก่อนอันนี้นะฮะที่คุมทีมชาติอาร์เจนตินาสโคโลนี่เนี่ยพาฟ้าขาวอาร์เจนตินานะครับแพ้เพียงแค่สี่เกมเท่านั้นโดยเอาชนะได้ยี่สิบเอ็ดนัดเสมอไปเก้านะฮะซึ่งหลังจากนั้น ก็มาชนะในถ้วยโกปาเดเรนะฮะขออภัยครับเป็นโกปาอเมริกานะชิงชนะเลิศที่สนามมาราคาน่าในนัดล่าสุดก็ยังสานงานต่อฟอร์มกันยอดเยี่ยมฟอร์มสวยหรูก็เลยเพิ่มสถิติไม่แพ้ใครของอาร์เจนตินาเป็นยี่สิบนัดติดต่อกันนะครับ เรียกได้ว่า ประสบผลสำเร็จนะฮะใน การพาทีมชาติอาร์เจนตินาคว้าถ้วยแชมป์เมเจอร์นะฮะ ส่วนประเด็นที่สามนะครับเมสซี่ยุติแชมป์กับทีมชาติ แล้วก็ ทำลายอาถรรพ์ได้แล้วหลังจากที่ คนลุ้นช่วยตั้งนานนะฮะส่วนเนย์ม่าร์นั้นอกหักไปนะฮะ ท่านผู้ชมครับก่อนหน้านี้เนี่ยลีโอเนลเมสซี่เนี่ยลงเล่นให้กับทีมชาติอาร์เจนตินาในทัวร์นาเมนต์ทีมชาติชุดใหญ่เนี่ยกับอาร์เจนตินาถึงเก้ารายการนะครับก็เลยตั้งแต่ฟุตบอลโลก สองพันหก โกปาอเมริกา สองพันเจ็ด ฟุตบอลโลก สองพันสิบ โกปาอเมริกา สองพันสิบ ฟุตบอลโลก สองพันสิบสี่ โกปาอเมริกา สองพันสิบห้า โกปาอเมริกา สองพันสิบหก ฟุตบอลโลก สองพันสิบแปด และโกปาอเมริกา สองพันสิบเก้า ซึ่งไม่มีครั้งใดเลยที่ลีโอเนลเมสซี่เนี่ยจะก้าวขึ้นไปชู trophy ได้สำเร็จนะครับ ยิ่งไปกว่านั้นยามใดที่เมสซี่พาอาร์เจนตินาเข้าไปถึงนัดชิงชนะเลิศเนี่ย เขาก็ต้องมีอันต้องอกหักถึงสี่ครั้งซ้อนเลยครับท่านผู้ชมเรียกได้ว่าเป็นเหมือน อาถรรพ์อย่างหนึ่งนะครับสำหรับลีโอเนลเมสซี่ โดยแบ่งเป็นการชิงโกปาอเมริกาเนี่ยสามครั้งนะฮะ ก็พ่ายแพ้หมดเลยก่อนหน้านั้นแล้วก็มาชิงฟุตบอลโลกอีกหนึ่งครั้งนะครับ ก็พ่ายแพ้ต่อเยอรมันนะครับถ้าหากใครยังจำก็ได้แต่มารอบนี้นะครับประสบความสำเร็จแล้วนะฮะสำหรับลีโอเนลเมสซี่นะฮะกับทีมชาติอาร์เจนตินานะครับเรียกได้ว่าชูถ้วยกันแล้วนะฮะโกปาอเมริกา ก็สำเร็จนะฮะ ส่วนเมสซี่นั้นก็ยังส่วนเมสซี่นะฮะก็ยังได้รางวัลตำแหน่งดาวซัลโวประจำทัวร์นาเมนต์นี้ด้วยนะครับซึ่งตัวเขาเนี่ยก็ ทำไปถึงสี่ประตูให้กับทีมชาติอาร์เจนตินานะครับ ส่วนคนที่ผิดหวังนะครับแน่นอนก็คือ นักเตะคนนี้ฮะ เนย์ม่าร์ผิดหวังไปตามระเบียบนะครับ ซึ่ง ก่อนหน้านี้เนี่ย เนย์ม่าร์ก็เคยคว้าแชมป์กับบราซิลมาแล้วนะครับก็มีเพียงแค่ ฟีฟ่า Confederation Cup เท่านั้นนะฮะ ที่พาบราซิลได้แชมป์นอกนั้นรายการอื่นยังไม่สามารถพาบราซิลคว้าแชมป์ได้นะครับก็เสียใจเป็นธรรมดา สำหรับบราซิลอ่าสำหรับเนย์ม่าร์ ส่วนประเด็นที่สี่นะครับจะไม่พูดไปไม่ได้นะครับเป็นความสำเร็จ อีกอย่างหนึ่งนะฮะนั่นก็คือนายประตูของพวกเขานั่นเองนะฮะคนนี้นะฮะท่านผู้ชมนั่นก็คือ เอมิเลียโน มาร์ติเนสนะฮะสุดเด่นมากอ่านายทวารในวัย ยี่สิบแปด ปีของอาร์เจนตินาป้องกันลูกสวยๆได้หลายช็อตเลยนะครับในนัดชิงชนะเลิศซึ่งก็ไม่ใช่แค่เกมนี้นะฮะที่เจ้าตัวเนี่ยทำผลงานได้ดีโดยตลอดทัวร์นาเมนต์เนี่ยผู้รักษาประตูจากแอสตันวิลล่าเนี่ยมีอัตราการเซฟถึง แปดสิบห้าจุดเจ็ดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะฮะพร้อมคว้ารางวัล ถุงมือทองคำในทัวร์นาเมนต์นี้ไปครอบครองนะครับนี่ครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นปีแห่งการแจ้งเกิดนะครับ โดยเขาเนี่ยเก็บ clean sheet ในฤดูกาลในทัวร์นาเมนต์นี้นะขออภัยสี่นัดและยังเป็นจอมหนึบเลือดอาร์เจนตินาคนแรกที่ได้รับรางวัลนี้ด้วยนะครับสุดยอดจริงๆสำหรับ เอมิลิโน ขออภัยนะครับสำหรับ เอมิลิโนมาร์ติเนสอ่าลิ้นแอดมินพันกันนะครับ ส่วนประเด็นสุดท้ายครับท่านผู้ชมประเด็นสุดท้ายนะครับ ก็คือ ก้าวต่อไปของฟ้าขาวและเมสซี่จะเป็นอย่างไรนะครับต่อจากนี้หลังจากที่ได้ถ้วยนี้ไปครอบครองแล้วชีวิตการค้าแข้งของลีโอเนลเมสซี่ก็เหลืออีกไม่มากนะครับเพราะตอนนี้ตัวของเมสซี่เนี่ย เอ่อเริ่มแก่ชราขึ้นมานะครับก็เป็นธรรมดา นั้นก็ต้อง ติดตามว่าจะเป็นอย่างไรหลังจากการคว้าแชมป์โกปาอเมริกาไปแล้วในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับถือว่าเป็นความปลดล็อกของตัวเองกับความสำเร็จในนามทีมชาติอาร์เจนตินาที่ตัวเขาเนี่ยถูกค่อนขอดมาตลอดนะครับว่า ไม่สามารถพาอาร์เจนตินาคว้าแชมป์ได้สักทีนะครับตอนนี้ทำสำเร็จแล้วนะครับสำหรับลิโอเนลเมสซี่และก็เป้าหมายต่อไปของเมสซี่กับอาร์เจนตินานั้นก็แน่นอนน่าจะเป็นฟุตบอลโลกนะฮะ ที่ประเทศกาตาร์นะครับที่จะมีการแข่งขันขึ้น ก็เป็นความหวังของคนทั้งชาติสำหรับอาร์เจนตินากับลิโอเนลเมสซี่ ก็ต้องยกระดับคุณภาพทีมไปด้วยนะครับสำหรับอาร์เจนตินาแล้วก็ จะต้องคว้าแชมป์โลกมาให้ได้เพื่อที่จะเป็นแชมป์โลกสมัยที่สามนั่นคือสิ่งที่เมสซี่ต้องการนำมาให้อาร์เจนตินามากที่สุดและอยากจะนำ trophy ใบนี้มาประดับชาติเหมือนกับที่ดิเอโกมาราโดน่าเคยทำเอาไว้นะครับก็เป็นภาระที่อยากจะทำให้สำเร็จนะครับนั่นก็คือการพาอาร์เจนตินาคว้าแชมป์ฟุตบอลโลกนะครับก็ มาราโดน่าก็มอบ ทุกสิ่งทุกอย่างไว้ให้เมสซี่นะครับ <laughs> มอบโลกให้เลยครับ อ่านี่คือประเด็นร้อนแรงหลังเกมนะครับที่มีมาฝากกันนะครับ ก็ แฟนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างนะครับสำหรับประเด็นหลังเกมก็พิมพ์มาพูดคุยกันหน่อยเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ